วันนี้ทนายตั้มเดินทางไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ เอารถนะครับไปจอดที่จอดรถของบิ๊กโจ๊กแล้วก็เกิดคำถามว่าเอ๊ะทำไมถึงเอารถไปจอดที่จอดรถของบิ๊กโจ๊กมีการเอื้อเฟื้อกันอะไรหรือเปล่ามีการวางแผนหรือดีลอะไรกันไปก่อนหรือเปล่าเนี่ยรถของทนายตั้มเห็นไหมไปจอดที่ป้ายรถของบิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาลรองผบตร.ซึ่งทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยเขายังไม่ได้เอาป้ายตรงนี้ออกนะครับซึ่งบิ๊กโจ๊กก็ตอบคำถามนี้เหมือนกันบอกว่าผมไม่รู้เลยนะครับไม่รู้มาก่อนเลยว่าทนายตั้มเนี่ยจะเดินทางไปที่สตช.นะครับไปฟังบรรยากาศช่วงนี้กันอีกสักครั้งหนึ่งครับ
ล่าสุดทนายตั้มไปตรเอารถไปจอดที่จอดพี่โจ๊กด้วยอะค่ะ แล้วก็บอกว่าคุยกับสำนักงานแล้ว ทนายตั้ม
ไม่รู้เพราะผมไม่มีที่จอด
ใช่ใช่แต่ว่ามันยังมีป้ายที่จอดของพี่โจ๊กอยู่แล้วทนายตั้มอะเอารถของเขาอะไปจอดที่พี่โจ๊ก
ไม่รู้ผมไม่มีที่จอดเนี่ยเพราะผมออกมาแล้ว ผมออกมาแล้วนะครับนะ
แล้วทราบเรื่องที่พี่ตั้มไปวันนี้ไหมคะ
ไม่รู้เรื่องผมไม่รู้เรื่องเลย
หลายคนบอกว่าคุยกันมาก่อนแล้วเนี่ย พี่โจ๊กมาทางนี้พี่ตั้มไปทางนู้น
มันไม่รู้เรื่อง ผมไม่รู้เรื่องผมไม่รู้เรื่องเลยนะ
การที่พี่ตั้มเอารถไปจอดตรงที่พี่โจ๊กเนี่ยมันจะมองเป็น
ผมไม่มีที่ของผมอ่ะเพราะว่าผมไม่มีหน้าที่อ่ะใช่ไหมแล้วผมก็ไม่ได้ ผมป้ายเปิดผมออกผมไม่มีสำนักงานแล้วนะ นะครับ
แต่ว่าที่จอดรถยังมีป้ายชื่อพี่โจ๊กคนจะมองไหมคะว่าเอ๊ะพี่โจ๊กเอื้อให้พี่ตั้มรถไปจอดหรือเปล่า
ผมไม่รู้เรื่องผมไม่รู้ก็อย่าไปคิดเยอะอย่างนั้นนะ
ไม่ได้ดีลกันมาใช่ไหม
นะ ไม่ได้ดีลมาไม่ได้ดีลมาไม่ดีลมานะ
โอเคขอบคุณมาก
โอเคครับครับครับ
วันนี้ไปไหนต่ออีกไหมคะ
ไม่ได้ไป
วันนี้ไปไหนต่อไหมนักข่าวถามนะครับพี่ฝ้ายถามก็ บอกว่าไม่ไปแล้วนะครับแต่ว่าคนที่ไปเนี่ยมีนะทนายตั้มวันนี้เดินทางไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติอย่างที่บอกเมื่อกี้ไปทำอะไร ไปยื่นหนังสือถึงผบตร.นะครับให้เร่งรัดคดีฟอกเงินของผบตร.ฟังแล้วดูงงๆไหมไปยื่นหนังสือถึงผู้ที่ตัวเองไปกล่าวหาให้เร่งรัดดำเนินคดีกับเจ้าตัวเองเนี่ยครับดูซิว่าหลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นนะครับทนายตั้มครับนายษิทราเบี้ยบังเกิดวันนี้เดินทางไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติครับเพื่อที่จะไปยื่นหนังสือถึงพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติให้ทำอะไรให้เร่งรัดดำเนินคดีฟอกเงินที่ทนายตั้มเคยไปแจ้งความเอาไว้ที่สน.เตาปูนถ้าคุณผู้ชมที่ติดตามเรื่องนี้เนี่ยเมื่อต้นเดือนเมษายนประมาณวันที่2เมษายนนะครับทนายตั้มเดินทางไปพร้อมกับชาร์ตกระดาษหลายแผ่นเลยนะครับเพื่อที่จะเอาไปแจ้งความดำเนินคดีกับบิ๊กต่อภรรยาบิ๊กต่อแล้วก็บัญชีม้าอีก2คนที่มีส่วนไปพัวพันกับเว็บพนันออนไลน์นะครับก็คือมีเส้นทางการเงินที่อ้างนะครับว่าเส้นทางการเงินเหล่านั้นเนี่ยไปถึงภรรยาของบิ๊กต่อไปถึงบัญชีม้า2คนนะครับคชาชาญดาบยาวรองฟางคุณผู้ชมถ้าตามข่าวนี้จะจำกันได้เนาะซึ่งวันนี้เนี่ยทนายตั้มบอกว่าตั้งแต่ผมไปแจ้งความ2เดือนกว่าแล้วผ่านมาแล้วเนี่ยยังไม่มีอะไรคืบหน้าเลยนะครับไม่รู้ว่าที่สน.เตาปูนเนี่ยบันทึกเลขคดีที่ตัวเองไปแจ้งแล้วหรือยังนะครับหลักฐานที่เอาไปให้เนี่ยก็แทบจะเรียกว่า ตอนนั้นไปหาบิ๊กเต่าพูดว่าอะไรนะเอาเหยื่อไปป้อนถึงปากอินซีอินซียังไม่กินเลยนะครับก็วันนี้เนี่ยทนายตั้มก็เลยเดินทางไปอีกรอบหนึ่งครับเราไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนที่ทนายตั้มเดินไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติหน่อยครับ
ให้ติดตามคดีที่ผมได้มีการแจ้งความไว้นะครับที่สน.เตาปูนให้ดำเนินคดีกับพลตำรวจเอก ต่อศักดิ์นะครับสุขวิมลแล้วก็ภรรยาแล้วก็บัญชีม้าอีก2บัญชีนะครับในเรื่องของการฟอกเงินร่วมกันฟอกเงินแล้วก็สมคบกันฟอกเงินเพราะว่าคดีที่นู่นนะครับ ยังไม่มีความคืบหน้าอะไรเลยผมแจ้งความไว้เนี่ยหลายเดือนแล้วนะครับแต่ปรากฏว่ายังไม่เรียกใครไปแจ้งข้อกล่าวหาเลยนะครับทั้งที่เงินในบัญชีเนี่ยก็เห็นชัดเจนเลยนะครับว่าโอนเข้าบัญชีของภรรยาของผบ.ตร.เนี่ยทุกเดือน นะครับก็เลยวันนี้ก็เลยต้องมาหาท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับเพื่อให้ติดตามแล้วก็เร่งรัดดำเนินคดีแล้วก็ถ้ามีเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยจะประวิงคดีเนี่ยก็ขอให้ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยได้มีการดำเนินการทางวินัยนะครับคนที่มีการช่วยเหลือนะครับผู้ที่จะไปมาเป็นผู้ต้องหา นะครับ
เหมือนเป็นการมาร้องผบ.ตร.ให้เร่งเอาผิดตัวเองเงี้ยเหรอ
ก็ประมาณอย่างนั้นนะครับก็ต้องถามนายกครับว่ากำลังทำอะไรอยู่นะครับเพราะว่ารู้อยู่ว่าทางผบ.ตร.นะครับ ถูก ดำเนินคดีในเรื่องนี้นะครับแล้วก็เป็นผู้บังคับบัญชาระดับสูงไม่มีการ ทำอะไรนะครับก็ให้มาทำหน้าที่เหมือนเดิมเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับก็อยากจะดูเหมือนกันว่าทางเจ้าที่ตำรวจเนี่ยจะกล้าดำเนินคดีกับภรรยาผบ.ตร.หรือผบ.ตร.หรือเปล่านะครับแล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่ผมเนี่ยอยากจะเรียกร้องให้กับทางรัฐบาลนะครับนายกรัฐมนตรีเนี่ยได้มีการเปิดเผยนะครับ ที่ได้มีการตรวจสอบข้อเท็จจริงของคณะกรรมการที่นายกตั้งขึ้นนะครับให้ตรวจสอบข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายเพราะว่าประชาชนเนี่ยอยากรู้ว่าใช้เวลาไปทั้งหมดเนี่ย3 เดือนนะครับในการตรวจสอบเรื่องนี้เนี่ยนะแต่ตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่าผลตรวจสอบมันเป็นยังไง นะครับประชาชนเขาไม่ได้ต้องการอยากจะรู้หรอกครับว่าใครทะเลาะกับใครหรือใครดีกับใครนะครับเพราะเขารู้กันหมดแล้วแต่ประชาชนเขาต้องการรู้ว่าใครผิดใครถูกครับนะขอให้มีการเปิดเผยผลการตรวจสอบนะครับของคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายด้วยนะครับ
ก็ทนายตั้มก็ยังไม่หยุดภารกิจนะครับก่อนหน้านี้ทนายตั้มบอกว่ารู้สึกผิดหวังหลังจากที่ได้ฟังถ้อยคำแถลงจากอาจารย์วิษณุที่มีอยู่ 4-5 ประเด็นที่แถลงเรื่องความขัดแย้งของ2บิ๊กตำรวจเนี่ยครับแต่ว่าสิ่งที่ทนายตั้มอยากจะรู้เนี่ยคือ ตกลงใครผิดใครผิดใครถูกนะครับมีความผิดจริงไหมไอ้ที่ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบกันเนี่ยถ้าตั้งขึ้นมาแล้วมาดูแค่ว่าเขาทะเลาะกันหรือเปล่าเป็นข้อเท็จจริงหรือเปล่าก็อย่าตั้งขึ้นมาเลยนะครับเปลืองงบประมาณนี่เป็นความคิดเห็นของทนายตั้มก่อนหน้านี้ซึ่งวันนี้เนี่ยก็ไปจี้ทางผบ.ตร.อีกครั้งหนึ่งแต่ว่าหลายคนก็ ตั้งข้อสังเกตเหมือนกันนะว่าไปร้องผบ.ตร.ให้เอาผิดผบ.ตร.แล้วเขาจะดำเนินการเหรอนะครับใครจะมาเอาผิดตัวเองนะครับแต่ว่าทนายตั้มก็ให้เหตุผลว่าการที่ไปทำตามระเบียบขั้นตอนเนี่ยอย่างน้อยมันก็เป็นลายลักษณ์อักษรที่อาจจะเกิดผลภายหลังตามมาได้นะครับ